สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนูนะครับ และสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วย วันนี้เรามาดูกันนะครับ ธุรกิจ การค้า การขาย การลงทุนของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากสิบดาบ โอ้ย สิบดาบเลยเหรอ สิบดาบเลยเหรอ โอเคละ จะบอกว่าอุปสรรคปัญหาใดๆ ธุรกิจการลงทุน มันเหมือนคนอยากจะเริ่มต้นอะไรทำอะไรใหม่ๆนะ มันสิบดาบคือมัน มันหมดแล้วอ่ะ อุปสรรคปัญหามันหมดแล้ว เพราะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ มันเริ่มทำได้เลยนะ ในช่วงนี้นะ เพราะว่าดาบมันมาเต็มที่แล้ว เต็มที่มีแค่สิบดาบเอง อุปสรรคปัญหามันจบแล้ว มันสิ้นสุดแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นเราควรจะเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆได้แล้ว อ่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีแนว แนวไอเดียเรื่องของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งใหม่ๆ กำเนิดเกิดใหม่ได้ไหม กำเนิดเกิดใหม่ อ่า กำเนิดเกิดใหม่ ไอเดียใหม่ อันนี้ถือว่าได้นะ สิบดาบตามด้วย Hermit อ่า ดูไปเลยนะ High Priestess สองดาบ ห้าดาบ แล้วก็เก้าเหรียญ โอเค ไพ่หน้าตาประมาณอย่างนี้ อ่า เรามาดูเลยว่าพยากรณ์ยังไงดี ไพ่หน้าตาประมาณนี้ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายของชาวราศีธนู คือมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องธุรกิจการลงทุน การค้าการขายมีเงินแน่นอน มีเงินเต็มกระเป๋าแน่นอนนะครับ โอเคแหละ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ขั้นตอนนี้กระบวนการนี้มันมีอะไรบ้าง มีสิบดาบ มี Hermit High Priestess สองดาบ ห้าดาบ ดาบค่อนข้างขึ้นมาสามใบเลยนะ อุปสรรคปัญหา มันมีเริ่มมีเยอะหนึ่ง ผมมองว่าคุณอาจจะ ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ อย่าจมอยู่กับที่ การลงทุนธุรกิจการค้าการขายอย่าอยู่แต่ที่เดิมๆ เพราะที่เดิมๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรดีกับคุณแล้ว สิบดาบนะครับ ในกรณีที่คุณยังอยู่ที่เดิมนะ ยังเป็นกลุ่มตลาดเดิม กลุ่มเป้าหมายเดิม แหล่งการขายที่เดิม มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีให้กับคุณเท่าที่ควรนัก ผู้คนเริ่มจะหาย ผู้คนเริ่มจะร่อยหรอแล้ว การค้าการขายอาจจะติดขัดขัด ถ้ายังอยู่ที่เดิมนะ Hermit บอกมาว่าลองดูที่อื่นๆซิ มีที่ตรงไหนมั่ง ราศีธนูเน้นนะ เน้นในเรื่องของ High Priestess แสงสลัวสลัว งานกลางคืน อ่าแสงสลัวงานกลางคืนได้ไหมเสื้อผ้าสวยๆเครื่องประดับอู้ฟู่ โอเคเพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับเครื่องตกแต่งโอเคยังให้ผลดีอยู่ งานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลัง ผู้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 มีความสำเร็จอยู่เบื้องหลังยังส่งให้ผลดีอยู่งานที่เป็นเบื้องหลังนะแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับงานกลางค่ำกลางคืน ของสวยงามกลางค่ำกลางคืนนี้ได้เช่นขาย อุปกรณ์เขาเรียกว่าอุปกรณ์แต่งตกแต่งตัวแฟชั่น นะตลาดนัดกลางคืนขายได้ถ้าเป็นขายตลาดกลางวันล่ะกลางวันคุณก็ต้องทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำเครื่องดื่ม เครื่องดื่มรักษาเขาเรียกว่า เครื่องดื่มดูแลสุขภาพตัวเองอย่างนี้เป็นต้นได้ ในกรณีถ้าเป็นเครื่องดื่มอาจจะเป็นพวกประเภทเครื่องดื่มที่ต้อง ต้องปั่น งานที่ต้องเขาเรียกว่าน้ำปั่นเพื่อสุขภาพอย่างนี้เข้าไปได้นะของที่เกี่ยวข้องกับ ดูแลตัวเองแล้วสวยแล้วดูดีอ่ะอ่า keyword อยู่ประมาณนี้ดูแลตัวเองดูสวยดูดี อ่าอันนี้ก็จะส่งผลดีอยู่นะ Hermit High Priestess Hermit บอกว่าลองดูสถานที่ใหม่ๆลองดูตำแหน่งใหม่ๆ High Priestess เนี้ย คุณอาจจะเปลี่ยนมาเป็น ขายกลางคืนก็ได้ไหมถ้ากลางวันมันขายไม่ได้อาจจะเป็นช่วงขายในเวลากลางค่ำกลางคืน อ่าหรือเปลี่ยนมาเป็นของสวยงามหรือคอนเซปต์ที่คุณทำอยู่ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ถ้าอยู่ในคอนเซปต์ในเรื่องของความสวยงามความลึกลับน่าค้นหา นะอยู่ในคอนเซปต์นี้นะไม่ว่าจะอยู่ในธุรกิจอะไรนะ ถ้าอยู่ในคอนเซปต์ พวกลึกลับน่าค้นหามีเสน่ห์อะไรพวกเนี้ย อ่าสามารถเอามาใช้งานได้เลย อ่าคอนเซปต์นี้ยังใช้ได้กับคุณอยู่ มีเรื่องสองดาบกับห้าดาบเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะต้องตัดบางสิ่งบางอย่างทิ้งออกไป อ่ารายการอาหารรายการเมนูของบางอย่างขบวนการบางอย่าง อาจจะต้องมีการละทิ้งตัดทิ้งเลิกไม่เอา ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเข้าไปห้าดาบลองดูซิว่าผู้คน ที่ที่ผู้คนที่หายไปลูกค้าที่หายไปอ่ะ หายไปเพราะอะไร อ่า คนไม่เดินตรงนี้หรือเปล่าคนไม่ชอบบริโภคแบบนี้หรือเปล่า หรือพฤติกรรม พฤติกรรมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้น เราสังเกตจากห้าดาบ เขาทิ้งเขาเลิกเขาไม่เอาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าไอ้คนที่เขาทิ้งเขาเลิกอะเพราะเหตุใดสองดาบคือเราต้องมีข้อมูลที่มากกว่านี้เกี่ยวกับลูกค้าข้อมูลเรื่องว่า เพราะเหตุใดลูกค้าถึงไม่เอา เราต้องมานั่งวิเคราะห์ก่อนว่า ตลาดตอนนี้มันเปลี่ยนไป เป็นแนวไหนตลาดนี้เปลี่ยนไปอย่างไรและตลาดนี้ กำลังจะเฟื่องฟูกับบุคคลประเภทใด อ่าเราต้องกลับมาดูลูกค้ามันต้องหันกลับมามองลูกค้าว่าไอ้สินค้าที่เราผลิตอยู่ของที่เราขายเงินที่ลงทุนน่ะ มันยังกลับมาเหมือนเดิมไหมถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงโอเค เราอย่าอยู่ที่เดิมอย่าจำอย่าทำอะไรอยู่ที่เดิมลองหาข้อมูลใหม่ๆสิ เออมันมีความเสี่ยงตรงไหนอีก มีอะไรที่เรายังไม่รู้ยังไม่เห็นมีอะไรที่ปกปิดตาเราไว้เรายังไม่รู้ข้อมูลอะไรคุณต้องเปิดใจรับนะเปิดใจรับแล้วก็ปรับปรุงตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปลองดูซิว่าลูกค้าแล้วอ่ะจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรราศีธนูคุณสามารถ ทำโจทย์พวกนี้ได้คุณไม่จำเป็นต้องไปหมกมุ่นว่าเฮ้ยลูกค้าไม่มาลูกค้าไม่มีเราต้องมาหาถึงเหตุผลว่าทำไมลูกค้าไม่มี ถ้าต้องปรับก็ต้องปรับที่ตัวเรา เออปรับให้ตรงกับลูกค้า แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเก้าเหรียญ เก้าเหรียญดาวพระเกตที่ยังคุมอยู่กับชาวราศีธนู ยังมีสตุ้งสตางค์ถ้าคุณอยากจะมีสตุ้งสตางค์มีเงินเหลือจากการค้าขายลงทุนอ่ะ ช่วงนี้ขายของถูก ขายของลดราคาอย่าขายของแพง ฮะขายของที่กำไรน้อยๆหน่อยแต่มันขายได้เร็วไง อ่า อันนี้มีความโอกาสเป็นไปได้ ลองดูนะครับว่าชาวราศีธนูลองปรับเปลี่ยนดูถ้าของราคาแพงไป ลองลด ลองลดราคาดูไหมว่าต่อหน่วยกำไรอาจจะนิดหนึ่งเอาลดมาอีกนิดหนึ่งก็ได้ เอาให้ของมันขายได้ก่อน ถ้าของมันขายได้ในปริมาณที่เยอะกำไรมันก็มีมากขึ้นก็ดีกว่าไม่มีกำไรเลยดีกว่าของอยู่ที่ไม่มีเฉยๆตอนนี้ตลาดเกี่ยวกับของถูกกำลังเฟื่องฟูกำลังมาแรง ถ้าเราโดดมาเล่นตรงนี้ได้อะ โอเคแต่เรายังมีสต็อกเยอะยังมีของค้างเยอะควรจะเป็นของผลิตมาใหม่ๆแล้วเป็นของที่ใครๆก็จับต้องได้อย่างนี้เป็นต้นให้ให้ทุกคนเข้าถึงโอกาส keyword อยู่ตรงนี้ครับให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสเพราะฉะนั้นสินค้าของคุณเนี่ยทุกคนเข้าถึงโอกาสตรงนี้ไหมเข้าเขาจะ มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสินค้าของคุณไหม อ่า การลงทุนก็การลงทุนอยากให้ลงทุนในตัวที่ ที่คนอื่นเขาไม่เอาแล้วที่คนอื่นเขาทิ้งเขาล้มเลิก แล้วคุณไปช้อนซื้ออย่างนี้ได้ไปลงทุนกับคนที่ไม่เอาแล้วโอกาสการเติบโตมีสูง ลงทุนในเรื่องของการ communication การติดต่อสื่อสาร ถ้าคุณจะลงทุนนะการลงทุนในธุรกิจสื่อสารยังคงให้ผลดีอยู่ ลองดูซิว่าหุ้นตัวไหน กองทุนอันไหนที่คนทิ้งแล้วไม่เอาแล้วตัวนั้นเราจะกลับมาฟื้นคืนอีกครั้งหนึ่งลองดูนะครับผม อ่าแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการซื้อการขาย จะลงทุนขายอะไรดีของสวยงามของที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารพวกโทรศัพท์เคสโทรศัพท์ body accessory เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การสื่อสาร อ่าของสวยๆงามๆของตกแต่งของประดับอันเนี้ย ราศีธนูทำได้ นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของกินของกินก็ต้องเน้นเพื่อสุขภาพเพื่อความสวยงาม เน้นดื่มดื่มง่ายทานสะดวกราคาไม่แพง อ่าลองไปลองดูไปลองดูวิเคราะห์นะครับอาหารสัตว์ได้ไหมอาหารสัตว์ได้นะครับ อาหารสัตว์ได้ อาหารน้องหมาน้องแมวได้แต่ต้องขายเป็น ปลีกย่อยนะครับเพราะว่าราคาต้นทุนเราเราจะบีบให้เป็นหน่วยเล็กๆอ่าราคามันจะได้ลงดูถูกลงดูซอฟต์ลงขายเป็นปลีกเป็น รายชิ้นย่อยๆอ่าโอเค ลองดูนะครับเปลี่ยนสถานที่ดูนะทำเลเก่ามันอาจจะ เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มจะเสื่อมโทรมเริ่มจะแปรสภาพเรื่องที่จะดูไม่ดี นะ โอเคการธุรกิจการค้าการขายการลงทุนราศีธนูให้ดูลูกค้าเป็นหลักว่าความต้องการของลูกค้าตอนนี้ณเวลานี้เป็นอย่างไรแล้วลองปรับเปลี่ยนให้กับ ยุคสมัยปรับเปลี่ยนให้กับ เจเนเรชันที่ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ธุรกิจดูแล้วย่อมมีการเปลี่ยนไปไปตามกระแสนะครับกลุ่มทุนกลุ่มนิยม ประชาชนนิยมอะไรคนนิยมอะไรคนชอบอะไรไม่ชอบอะไร อ่าเราเราต้องตามประชากรเราต้องตามกลุ่มลูกค้าให้เท่าทันนะครับแต่สรุปได้เลยครับ ราศีธนูมีกำไรแน่นอนจากการค้าการขาย ขายปลีกขายย่อยขายสินค้าที่มีมูลค่าน้อยๆสินค้าที่กำไรน้อยแต่ขายเป็นปริมาณเยอะจะมีโอกาสนะครับผมโอเค ประมาณนี้แหละคร่าวๆลองดูนะครับ keyword ประมาณนี้ลองไปปรับใช้ ดูนะครับชาวราศีธนูนะ จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ